ในโลกที่แบบ ทุกคนพยายามจะตะโกนว่าตัวเองเก่งแค่ไหนเนี่ยนะครับ มีเรซูเม่ยาวๆ มันกลับมีกลยุทธ์หนึ่งที่สวนกระแสแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
คือการแกล้งโง่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การที่คนฉลาดแกล้งโง่ ฟังดูย้อนแย้งมาก แต่คำถามก็คือทำไมในบางสถานการณ์ การแสดงออกว่าไม่รู้ ถึงกลายเป็นไพ่ตายที่ฉลาดที่สุดได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลที่น่าสนใจมาก มีทั้งงานวิจัยจิตวิทยา กลยุทธ์ในที่ทำงาน ไปจนถึงบทเรียนจากประวัติศาสตร์เลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในทางวิชาการเนี่ยเขามีคำเรียกเฉพาะเลยนะคะ คือ strategic incompetence หรือแปลตรงๆก็คือ ความไร้ความสามารถเชิงกลยุทธ์
ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ฟังดูเหมือนหนีปัญหาใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นมากเลย มันเป็นนกลไกการปรับตัวเพื่อลดแรงเสียดทาน เพื่อจัดการอำนาจ หรือแม้กระทั่งเพื่อปกป้องทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเรา
เวลาและพลังงาน
ถูกต้องค่ะ มันเป็นได้ทั้งเกราะป้องกันตัว แล้วก็เป็นเครื่องมือรวบรวมข้อมูลได้ด้วย
โอ้โห ฟังดูแล้วมันมีหลายมิติมาก ๆ ผมว่าเรื่องที่คนน่าจะอินและเห็นภาพชัดที่สุด น่าจะเป็นเรื่องในที่ทำงานนี่แหละครับ มันมีคำหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันจริงเหลือเกิน คือคำว่า performance punishment
อืม การลงโทษคนเก่ง
ใช่ครับ มันคืออะไร แล้วมันเกี่ยวกับการแกล้งโง่ยังไงครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่เจ็บปวดแต่จริงมากค่ะ performance punishment ก็คือสถานการณ์ที่พอเราทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพสูง เสร็จก่อนเวลา รางวัลที่ได้กลับไม่ใช่คำชม แต่เป็นงานที่เพิ่มขึ้น
โห จริงสุด
ในขณะที่เพื่อนร่วมงานที่อาจจะทำงานช้ากว่า หรือทำพลาดบ่อยๆ กลับได้งานน้อยลง เพราะหัวหน้าไม่อยากเสี่ยง มันเลยกลายเป็นว่า ยิ่งเก่ง ยิ่งเหนื่อย เหมือนโดนทำโทษที่ตัวเองเก่งนั่นแหละค่ะ
เหมือนกับว่าระบบมันส่งเสริมให้คนไม่อยากจะเก่งเต็มร้อยเลย เพราะถ้าเก่งไปภาระทั้งหมดจะมาตกที่เราคนเดียว ในข้อมูลก็มีตัวอย่างที่เห็นภาพมากเลยนะ พนักงานขายที่เก่งมาก ปิดดีลได้ตลอด แต่แกล้งทำเป็นใช้ Excel ไม่เป็น
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำรายงานสรุปยอดขายที่น่าเบื่อไงคะ เขาเลือกที่จะโง่ในงานที่ไม่ใช่หัวใจหลัก เพื่อเอาเวลาและพลังงานทั้งหมด ไปทุ่มกับการหาลูกค้าใหม่ ซึ่งเป็น เค พี ไอ สำคัญที่ส่งผลต่อโบนัสโดยตรง
อ๋อ นี่คือศิลปะเลยนะ คือการเลือกว่าจะฉลาดเรื่องไหน และจะยอมโง่เรื่องไหน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด
ใช่ค่ะ โดยใช้พลังงานน้อยที่สุด
แต่ผมว่ามันมีเส้นบางๆคั่นอยู่นะครับ ระหว่างการทำเพื่อปกป้องตัวเองแบบนี้ กับการจงใจผลักภาระไปให้คนอื่นแบบน่าเกลียดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
เคยเจอไหมครับคนที่แบบ ลืมวิธีใช้เครื่องปริ้นทุกครั้ง หรือชงกาแฟไม่อร่อยตลอดเวลา จนสุดท้ายคนอื่นต้องทำให้
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ต้องแยกให้ออกเลย ระหว่าง strategic incompetence ที่เราพูดถึง กับอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า weaponized incompetence
Weaponized คือใช้เป็นอาวุธเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการใช้ความไม่สามารถเป็นอาวุธ ซึ่งมันเป็นพิษและแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ strategic incompetence ที่พนักงานขายคนนั้นทำ มันเป็นกลยุทธ์ในเชิงป้องกัน คือเพื่อปกป้องเวลาของตัวเอง แต่ weaponized incompetence คือการใช้ความไม่รู้เป็นอาวุธ ในเชิงรุก เพื่อเอาเปรียบและผลักภาระไปให้คนอื่นอย่างจงใจ
พอจะอธิบายให้ชัดๆ ได้ไหมครับว่า เราจะดูออกได้ยังไงว่าใครกำลังใช้กลยุทธ์ป้องกันตัว หรือใครกำลังเอาเปรียบเราอยู่
จุดสังเกตที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือความเต็มใจที่จะเรียนรู้ค่ะ หรือ willingness to learn
อืม
คนที่ใช้ strategic incompetence ในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย พอถึงงานสำคัญเขาก็ยังเป็นคนเก่งและรับผิดชอบอยู่ แต่คนที่ใช้ weaponized incompetence เขาจะไม่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้เลย คุณสอนเขาไปกี่ครั้ง เขาก็จะลืมหรือทำพลาดซ้ำ
เพราะเป้าหมายของเขาคือการทำให้เราทนไม่ไหวแล้วลงมือทำแทน
ๆ ใช่เลยค่ะ ถ้าเทียบเจตนากัน strategic คือปกป้องตัวเอง แต่ weaponize คือเอาเปรียบคนละเรื่องเลย
ชัดเจนมากครับ ไอพฤติกรรมหลังนี่มัน toxic มากจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่การแกล้งโง่แล้ว แต่มันคือการบั่นทอนความสัมพันธ์เลย ทีนี้ไอ้กลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้คนเราเลือกที่จะทำแบบนี้ มันมาจากไหนกันแน่ครับ
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสวนทางกับสัญชาตญาณของเราที่อยากจะแสดงความสามารถออกมาตลอดเวลา ส่วนหนึ่งมันมาจากปรากฏการณ์ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน คือ Dunning-Kruger effect
อ๋อ ที่ว่าคนไม่เก่งมักจะมั่นใจในตัวเองสูงเกินจริง
ใช่ค่ะ เรามักจะโฟกัสกันแค่ฝั่งนั้น แต่เราไม่ค่อยได้พูดถึงด้านกลับของมัน
ด้านกลับ หมายถึงคนที่เก่งจริงๆเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
ใช่ค่ะ คนที่เก่งจริง ๆ หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาใดสาขาหนึ่งเนี่ย มักจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า ภาระแห่งความเชี่ยวชาญ หรือ the burden of expertise
ภาระเลยเหรอครับ
ภาระเลยค่ะ คือพวกเขามักจะประเมินไปว่า อืม สิ่งที่ตัวเองทำได้ง่าย ๆ เนี่ยนะ คนอื่นก็น่าจะทำได้ง่ายเหมือนกัน พอเขาตระหนักว่ามันไม่จริง แถมยังรู้ตัวดีว่าโลกนี้มันมีอะไรที่ตัวเองยังไม่รู้อีกเยอะมาก เขาก็เลยมักจะถ่อมตัว หรือบางทีก็ประเมินความสามารถตัวเองต่ำไปด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือพอยิ่งรู้เยอะ ก็เลยยิ่งรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อีกเยอะ มันเลยไม่กล้าพูดเต็มปากว่าตัวเองเก่ง ซึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่การเลือกที่จะเงียบ หรือแกล้งไม่รู้ในบางเรื่อง เพื่อประหยัดพลังงานทางปัญญา ผมชอบคำคมจากในเอกสารมากเลย ที่บอกว่า ถ้าคุณทะเลาะกับคนโง่ คุณไม่มีวันชนะ
จริงที่สุดค่ะ เพราะคนฉลาดรู้ว่าการเอาชนะในทุกเรื่องมันสิ้นเปลืองพลังงาน การเลือกที่จะโง่ในบางสมรภูมิ จึงเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก แล้วมันยังเชื่อมโยงไปถึงอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่า imposter syndrome
ความรู้สึกว่าเป็นตัวปลอมกลัวคนอื่นจับได้ว่าเราไม่เก่งจริง
ใช่ค่ะ
ในกรณีของ imposter syndrome เนี่ย การแกล้งโง่เข้ามามีบทบาทได้ยังไงครับ มันดูเหมือนจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกไม่ดีของตัวเองหรือเปล่า
ป้องกันความล้มเหลว
เกราะป้องกัน
ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราประกาศตัวไปก่อนเลยว่า เรื่องนี้ไม่ค่อยน่าใจนะ หรือผมไม่ค่อยถนัดเลย มันคือการลดความคาดหวังของคนรอบข้างลงมาทันที พอความคาดหวังต่ำ ความกดดันก็น้อยลง ความเสี่ยงที่จะล้มเหลวในสายตาคนอื่นมันก็ลดลงไปด้วย มันคือการบริหารจัดการความเสี่ยงทางอารมณ์ที่แยบยลมาก
โอ้โห ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากเลย เพราะว่ามันมีงานวิจัยมายืนยันด้วยใช่ไหมครับว่า การแกล้งโง่มันช่วยลดความเครียดได้จริง
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยล่าสุดเลยของ Vance และโชฮานในปี สองพันยี่สิบสอง ศึกษาเรื่องการซ่อนความรู้หรือ knowledge hiding เขาแบ่งพฤติกรรมนี้ออกเป็น สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง. อ้างเหตุผลที่ฟังดูดี สอง. การบ่ายเบี่ยง แล้วก็ สาม. playing dumb หรือแกล้งโง่ไปเลย
ๆ ครับ
สิ่งที่ค้นพบและน่าทึ่งมากก็คือ ในบรรดาทั้ง สาม วิธี การ playing dumb เป็นวิธีเดียวที่สัมพันธ์กับการลดความเครียดทางจิตวิทยาของผู้กระทำได้อย่างมีนัยสำคัญ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ มันดูเหมือนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ทำไมมันถึงได้ผลทางจิตใจขนาดนั้น
เพราะการแกล้งโง่คือการตัดวงจรความรับผิดชอบออกไปทันทีค่ะ ตามทฤษฎีความเครียดเนี่ยมันจะเกิดเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่มีทรัพยากรพอจะรับมือ
ครับ
การบอกว่าผมไม่รู้หรือผมทำไม่เป็น มันคือการประกาศตั้งแต่แรกเลยว่า ฉันไม่มีทรัพยากรนั้น มันเลยทำให้เราหลุดออกจากพันธะที่ต้องแก้ปัญหาทำให้เรารู้สึกว่าได้ควบคุมสถานการณ์กลับคืนมา
โห ในสภาพแวดล้อมที่กดดันสูงๆ การแกล้งโง่จึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นกลยุทธ์เอาตัวรอดที่ชาญฉลาดมาก
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดเลยครับ พอเข้าใจหลักการทางจิตวิทยาเบื้องหลังแล้ว มันทำให้เรามองพฤติกรรมนี้เปลี่ยนไปเลย จากที่ทำงานเราย้ายมาที่อีกสมรภูมิหนึ่งที่เข้มข้นไม่แพ้กัน นั่นคือ เวทีเจรจาต่อรอง
อืม
ซึ่งการแกล้งโง่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ผมสนใจเทคนิคที่ในเอกสาร เรียกว่า The Columbo Method เป็นพิเศษเลย
อ๋อ ใช่เลยค่ะ ตั้งชื่อตามนักสืบโคลัมโบในซีรีส์ทีวียุคเก่า
ที่ดูซุ่มซ่ำๆเสื้อโค้ทยับยับๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูไม่มีพิษมีภัย ถามคำถามเหมือนคนตามเรื่องไม่ทัน แต่สุดท้ายกลับปิดคดีได้ด้วยคำถามง่ายๆ ที่ตรงจุดสุด
หลักจิตวิทยาเบื้องหลังมันคือการทำให้คู่เจรจาประเมินเราต่ำเกินไป
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็น underestimation strategy
พอเขาเห็นเราดูซื่อๆ งงๆ การ์ดเขาก็ตก ไม่รู้สึกว่าเราเป็นภัยคุกคาม
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะนำไปสู่การที่เขาพยายามอธิบายซ้ำๆ หรือที่เรียกว่า over explain จนเผลอหลุดข้อมูลสำคัญออกมา
เหมือนเราไปซื้อของแล้วแกล้งทำหน้าซื่อๆ ถามว่าลดอีกหน่อยได้เหรอครับพี่ อะไรทำนองนั้นเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ในเชิงธุรกิจมันจะซับซ้อนกว่านั้น มันต้องอาศัยวาทศิลป์ที่แยบยลด้วย ในเอกสารมีตัวอย่างสคริปต์ที่ทรงพลังมากเลยนะ เช่นเวลาที่คุณเจอข้อเสนอที่ดูแล้วเอาเปรียบกันชัดๆ
ครับ
แทนที่จะโวยวาย คุณอาจจะพูดอย่างสุภาพว่า ผมขอโทษนะครับ ผมอาจจะหัวช้าไปหน่อย แต่ยังมองไม่เห็นเลยว่าข้อเสนอนี้จะเป็นประโยชน์กับฝ่ายผมได้อย่างไร รบกวนช่วยอธิบายตรรกะเบื้องหลังให้ผมฟังอีกทีได้ไหมครับ
โห โร่นี้สุภาพมาก แต่ฟังแล้วเจ็บลึกเลยนะ มันเหมือนกับการต้อนอีกฝ่ายเข้ามุมอย่างนิ่มนวลเลย
ถูกต้องค่ะ มันบังคับให้เขาต้องหาเหตุผลมาอธิบายการกระทำที่ไม่มีเหตุผลของตัวเอง
หรือถ้าต้องการซื้อเวลาก็ทำได้
ได้เลยค่ะ ก็ใช้ความสับสนให้เป็นประโยชน์ ข้อมูลมันเยอะมากเลยครับ ผมเริ่มตามไม่ทันแล้ว ขอเวลาผมกลับไปทบทวนก่อนได้ไหมครับ นี่คือการหยุดโมเมนตัมของอีกฝ่ายที่กำลังกดดันเรา แล้วดึงเกมกลับมาเป็นของเราได้ทันที
ทั้งหมดนี้มันสอดคล้องกับกฎข้อที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งอำนาจของโรเบิร์ตกรีนเลยที่บอกว่า จงดูโง่กว่าเหยื่อของคุณ
ใช่ค่ะ เพื่อพลิกบทบาทจากผู้ถูกล่าให้กลายเป็นผู้ล่าที่แท้จริง
ฟังแล้วมันคือศิลปะการแสดงขั้นสูงเลยนะ ซึ่งแนวคิดแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ในโลกตะวันตก แต่ฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมตะวันออกของเราด้วย
แน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของสุมาอี้จากสามก๊ก ผมว่าเป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกและน่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรานึกถึงสามก๊ก คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงปัญญาที่เจิดจรัสของขงเบ้ง แต่สุมาอี้คือตัวแทนของปัญญาที่ซ่อนเร้นและอดทนรอ
ซึ่งจุดที่แสดงให้เห็นกลยุทธ์แกล้งโง่ได้ชัดที่สุดก็คือ เหตุการณ์รัฐประหารที่สุสานโกเพิง
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ช่วยเล่าให้ฟังแบบเห็นภาพหน่อย
คือตอนนั้นอำนาจในวุยก๊กอยู่ในมือของโจซอง ซึ่งระแวงสุมาอี้มาตลอด สุมาอี้รู้ดีว่าถ้าสู้ซึ่งซึ่งหน้ายังไงก็แพ้ เลยเลือกใช้ยุทธวิธีแสร้งป่วยหนัก
ป่วยหนักเลยอะ
ป่วยจนใกล้ตายเลยค่ะ เขาแกล้งทำเป็นคนแก่เลอะเลือน ตอนที่สายลับของโจซองมาเยี่ยม เขาแกล้งทำเป็นมือสั่นจนถือชามน้ำแกงไม่อยู่ ทำหกใส่เสื้อผ้า หูตึงฟังอะไรผิดๆถูก
โห เล่นใหญ่มาก
มากค่ะ พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง จนสายลับกลับไปรายงานโจซองว่า สุมาอี้คงอยู่ได้อีกไม่นาน เป็นแค่เสือเฒ่าใกล้ตายไม่ต้องกังวล
และโจซองก็เชื่อสนิทใจเลย
เชื่อสนิทเลยค่ะ เขาประมาทลดการป้องกันในเมืองหลวงลง แล้วก็พากองทัพของตัวเองกับฮ่องเต้ออกไปล่าสัตว์นอกเมืองอย่างสบายใจ
เปิดทางให้เลย
เปิดโล่งเลยค่ะ ทันทีที่ขบวนของโจซองพ้นประตูเมืองไป สุมาอี้ที่นอนป่วยอยู่ก็หายป่วยในบัดดล
โอ้โห
ลุกขึ้นมาสั่งการอย่างเฉียบขาดนำกำลังทหารที่ซ่อนไว้เข้ายึดอำนาจเบ็ดเสร็จได้ภายในวันเดียว บทเรียนจากเรื่องนี้มันชัดเจนมากว่า ความอ่อนแอที่แสแสร้งคืออาวุธที่อันตรายกว่าความเข้มแข็งที่เปิดเผย
พอเล่าแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย คือมันคือการแสดงละครฉากใหญ่เพื่อรอจังหวะสังหารในครั้งเดียว ซึ่งมันก็ไปตรงกับภูมิปัญญาตะวันออกอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ตรงเป๊ะเลยค่ะ ในคัมภีร์ สามสิบหก กลยุทธ์ของจีน กลยุทธ์ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด คือแสร้งทำบ้าแต่ไม่บ้า ก็คือการซ่อนสติปัญญาไว้ใต้หน้ากากของความโง่เขลาเพื่อให้ศัตรูตายใจ
เหมือนกับสุภาษิตไทยเรา เสือซ่อนเล็บ คมในฝัก
ความหมายเดียวกันเลยค่ะ คือผู้มีความสามารถแต่ไม่แสดงออกพร่ำเพรื่อ จะใช้ก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น มันเลยมีคำกล่าวที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากว่า คนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาด แต่คนฉลาดเป็นเหยื่อของคนแกล้งโง่
เหมือนเป็นสุดยอดของห่วงโซ่อาหารทางปัญญาเลยนะ คนแกล้งโง่นี่อยู่บนสุดเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลย ก้าวหน้าในระยะยาว
อืม
ถ้าเราใช้ strategic incompetence บ่อยเกินไป บอกว่าทำไม่เป็นซ้ำๆ จนมันกลายเป็นภาพจำ พอมีโอกาสสำคัญสำคัญเข้ามา ผู้บริหารอาจจะมองข้ามเราไปจริง ๆ เพราะภาพจำของเราคือคนที่ไม่สามารถ
แล้วในแง่ของความสัมพันธ์ล่ะครับ อันนี้น่าจะอันตรายไม่แพ้กัน
ยิ่งอันตรายค่ะ ในการเจรจาธุรกิจ ถ้าคู่ค้าจับได้ว่าเราแกล้งโง่เพื่อหลอกถามข้อมูล ความไว้เนื้อเชื่อใจจะพังทลายลงทันที ส่วนในความสัมพันธ์ส่วนตัว ถ้าทำซ้ำๆเพื่อปัดความรับผิดชอบ เช่นแกล้งลืมวันครบรอบ หรือแกล้งจำสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ มันอาจจะเข้าข่ายการทำร้ายจิตใจในรูปแบบที่เรียกว่า gaslighting ซึ่งมันร้ายแรงมาก
ฟังดูแล้วการจะหยิบกลยุทธ์นี้มาใช้ ต้องพิจารณาให้ดีมากๆเลยนะครับ ว่าเรากำลังทำเพื่อป้องกันตัว หรือกำลังจะล้ำเส้นไปสู่การทำร้ายคนอื่น
ถูกต้องที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด เราอาจจะสรุปได้ว่า ปรากฏการณ์คนฉลาดแกล้งโง่ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของความเขลา แต่มันคือปัญญาญาณขั้นสูง หรือ advanced metacognition ที่มนุษย์ใช้เพื่อนำทางผ่านความซับซ้อนของสังคม
ครับ
ปัญญาที่แท้จริงจึงไม่ใช่การรู้ทุกอย่างและประกาศให้โลกรู้ แต่คือการรู้ว่าเมื่อใดควรฉลาดอย่างเงียบงัน และเมื่อใดควรโง่อย่างมีจุดหมาย
เหมือนคำกล่าวที่ว่าน้ำนิ่งไหลลึก
ใช่เลยค่ะ คนที่ลึกซึ้งที่สุด มักจะเป็นคนที่ผิวหน้านิ่งสงบที่สุดเสมอ
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากเลยครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับ
เชิญเลยค่ะ
ในโลกที่ทุกคนต่างพยายามแย่งกันส่องสปอตไลท์ใส่ตัวเอง พยายามแสดงความฉลาดออกมาเนี่ย การจงใจเลือกที่จะไม่รู้ในบางครั้ง มันอาจไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่เป็นการจงใจสร้างพื้นที่ว่าง ให้ปัญญาที่แท้จริงของคนอื่น ได้ปรากฏตัวออกมาด้วยหรือเปล่า
อืม
แล้วลองคิดดูสิครับว่า ถ้าหัวหน้าในห้องประชุม หรือใครสักคนในบ้านของเราเลือกที่จะทำแบบนั้น มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงพลวัตของอำนาจในห้องนั้น หรือในบ้านหลังนั้นไปได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ